สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ พอดีคลิปนี้มีลูกค้าถามมาว่า รถบรรทุกเราจะเติมน้ำ ที่ปัดน้ำฝนฉีดกระจกตรงไหน
ครับ
นะครับ มันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ
ครับ
วันนี้เราจะมาบอกวิธีการนะครับว่าจะเติมน้ำฉีดกระจกยังไง
ครับ
ในยุคที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะขนาดนี้นะครับอ่ะคุณมนพแนะนำหน่อยครับต้องทำยังไงก่อน
โปรงหน้า
นะครับต้องเข้าไปเปิดในหัวเก๋งก่อนนะครับจะมีตัวดึง นี่นี่นี่ฝากระโปรงหน้านะครับอ่ะ นะครับ อ่ะคุณมนพแนะนำเลยครับ
ก็ยกครับ
อ่านะฮะ
ครับ
อันนี้ศัพท์เราเรียกว่าไงฝากระโปรงหน้า
ครับ
นะครับ อันนี้นะครับอีฮงแนะนำนะครับค้ำให้ดีนะครับไม่นั้นมันจะหนีบหัวเราเนี่ยฮะ ต้องค้ำให้สนิทนะครับนี่ครับนี่ ถังน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ บางทีเราไปหาในหัวเก๋งหาไม่เจอนะครับเพราะมันอยู่ข้างนอก
ครับ
อันนี้เป็นถังน้ำปัดน้ำฝนนะครับวิธีการเติมคือเติมให้เต็มตอนนี้ระดับอยู่แค่นี้นะครับเนี่ย อยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมโดยน้ำบริสุทธิ์นะครับนี่นี่นี่ เนี่ย อีกนิดเดียวก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมให้ลูกค้ากันอ่ะคุณมนพเติมเลยครับ นะฮะ มันจะอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่จุดที่อันตรายที่สุดคือตัวค้ำนะครับค้ำให้ดีนะครับไม่นั้นไอ้นี่จะดีดหัวเรานะครับเป็นเหล็กนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเติมให้ลูกค้านะครับ อีฮงแนะนำนะครับน้ำที่ดีที่สุดสำหรับน้ำฉีดกระจก คือน้ำประปาหรือน้ำเปล่าดีที่สุดไม่ต้องไปใส่อะไรนะครับ ถ้าไปใส่พวกแชมพูอะไรมันจะทำให้หัวมันตัน
ใช่ครับ
นะโอเคอ่ะคุณมนพเติมเลยครับ นะฮะ นี่นี่นี่นะฮะฮะระดับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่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 นะฮะ อันนี้ง่ายๆเลยครับก็คือเติมให้เต็มก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้สมมุติว่าเต็มแล้วสมมุตินะนะครับ ก่อนจะปิดนะครับให้ตรวจสอบสวิตช์ด้วยอันนี้คือมอเตอร์
ใช่ครับ
ถ้าสวิตช์ตัวนี้หลุดน้ำมันจะไม่ฉีดนะครับอ่ากดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดฝากระโปรงนะครับ เทคนิคการปิดก็คือคืบหนึ่งแล้วก็ปล่อยเลย ใช่ไหมครับคุณมนพ
ครับมันจะล็อกเอง
อ่านะครับ เนี่ย ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถังน้ำจะอยู่ตรงนี้ เวลาเปิดก็คือไปเปิดด้านในก่อนเปิดฝากระโปรงแล้วก็เติมนะฮะ ก็เป็นเทคนิคในการบำรุงรักษารถดีๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณมนพมากนะฮะที่เข้ามาช่วยถ่ายคลิปนะครับ ยังไงยงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปอีฮงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ